สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิดาพรใจดี นักศึกษาสาขาวิชาจิตวิทยาการปรึกษาและการแนะแนวคอมพิวเตอร์ศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันได้ทำการเรียนการสอนนะคะ ในรูปแบบของการสร้างองค์ความรู้นั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ 1. ขั้นแนะนำ เป็นขั้นตอนที่ผู้เรียนจะรับรู้ถึงจุดมุ่งหมายของบทเรียน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้จากการสร้างของครูผู้สอนนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในบทที่2นะคะ ก็คือเรื่องเทคโนโลยีแก้ปัญหานั่นเองเนาะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะคะ ก็จะมี ยกตัวอย่างเทคโนโลยีที่ใช้ในการประกอบอาชีพในชุมชนนั่นเองนะคะ แล้วก็ 2 อธิบายหลักการทำงานของเทคโนโลยี มาแก้ไขปัญหาในอาชีพได้นะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือการเห็นถึงประโยชน์ของการนำเทคโนโลยีนะคะ มาแก้ปัญหาในอาชีพนั่นเอง 2. ขั้นทบทวนความรู้เดิม เป็นขั้นที่ผู้เรียนได้แสดงออกถึงความรู้ความเข้าใจเดิมที่มีอยู่ในเรื่องที่กำลังจะเรียนรู้ จากที่นักเรียนนะคะได้เรียนรู้ เกี่ยวกับตัวอย่างเทคโนโลยีด้านโลจิสติกส์ที่เราได้เรียนมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ว่าเกี่ยวกับการสื่อสารต่างๆ แล้วก็พลังงานจากแบตเตอรี่เรื่องบทที่1เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนักเรียนคิดว่าจะนำความรู้นั้นนะคะมาแก้ไขปัญหาแบบในชุมชนของเรายังไง นักเรียนคิดว่าแบบจะเอาเทคโนโลยีมาแก้ไขในชุมชนยังไง อย่างเช่นแบบ อาจจะเป็นการค้าขายอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าถ้าการค้าขายมันจะมีเทคโนโลยีอะไรมาช่วยในการค้าขายได้บ้าง อย่างเช่นอะไรคะ การไลฟ์สดอย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
การ บริการส่งอาหารพวกแกร็บพวกฟู้ดแพนด้าอย่างนี้ได้ไหมคะ แถวบ้านแถวชุมชนพวกหนูมีพวกแผงโซลาร์เซลล์ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหมเนาะ เราอาจจะเอาความรู้ที่เราเรียนผ่านมานะคะ อาจจะแบบไปสร้างแผงโซลาร์เซลล์เล็กๆนะคะ แบบว่าไปติดไว้แถวบ้านเพื่อใช้แบบไฟฟ้าเล็กๆ อย่างเงี้ยแบบ เป็นดวงไฟ ส่องสว่างตามทางอย่างเงี้ยได้เนาะใช่ไหมคะ
ค่ะ
3. ขั้นปรับเปลี่ยนความคิด เป็นขั้นที่สำคัญของการจัดการเรียนรู้ ตามกระบวนการ การสร้างความรู้ที่ประกอบด้วยขั้นตอนย่อยๆ ดังนี้ 1. สร้างความกระจ่างและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันและกัน 2. สร้างความคิดใหม่ จากการอภิปรายร่วมกัน และสาธิต แสดงให้เห็นจนทำให้ผู้เรียนสามารถกำหนดความคิด หรือความรู้ใหม่ขึ้นได้เอง 3. การประเมินความคิดใหม่ โดยการทดลอง หรือใช้กระบวนการคิด คิดอย่างไตร่ตรอง ลึกซึ้ง และประเมินคุณค่า 4. การนำความคิดไปใช้ ผู้เรียนมีโอกาสได้ใช้ความคิด หรือความรู้ ความเข้าใจในการพัฒนาการเรียนรู้อย่างมีความหมาย
อันนี้ก็คือจะเป็นการทำงานของมันเนาะในของแผงโซลาร์เซลล์นั่นเอง แค่นี้เลยหลักการง่ายๆเลยนะคะ คือพอรับแสงเข้ามาแล้วก็ทำปฏิกิริยากันมีประจุบวกประจุลบนะคะ แล้วก็เข้าไปในเครื่องควบคุมนั่นเองเนาะหรือเครื่องแบตเตอรี่ตามบ้านเรานั่นเองนะคะ ส่วนของแผงโซลาร์เซลล์นะคะ เมื่อแสงตกกระทบนะคะ ที่แผงโซลาร์ ที่เซลล์แสงอาทิตย์นะคะ หรือแผงโซลาร์เซลล์นั่นเอง จะทำให้เกิดอิเล็กตรอนอิสระนะคะ เคลื่อนที่ไปตามทิศทางที่กำหนดที่เราเห็นเมื่อกี้เห็นตัวแดงๆฟ้าๆใช่ไหมคะที่มันเคลื่อนออกมา การเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนนะคะ คือกระแสไฟฟ้าที่นำไปใช้งานได้นั่นเองเนาะ แต่เราคงมองไม่เห็นนะคะ ส่วนอินเวอร์เตอร์นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่เปลี่ยนกระแสไฟฟ้านะคะ จากไฟฟ้ากระแสตรงนะคะ ที่ออกมาจากเซลล์แสงอาทิตย์เนาะ ให้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับนั่นเองนะคะ เพื่อใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านได้
4. ขั้นทบทวน เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่ผู้เรียนจะได้ทบทวนความคิด ความเข้าใจ โดยการเปรียบเทียบระหว่างความคิดเดิมกับความคิดใหม่นั่นเองค่ะ
คือเอาตามความคิดของนักเรียนเลยนะคะว่าการนำเทคโนโลยีมาแก้ไขปัญหาในอาชีพเนี่ยนักเรียนคิดว่าในชุมชนของนักเรียนเนี่ยมีการนำเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ในการประกอบอาชีพอย่างไรพัฒนาแนะนำให้รู้จักเส้นทางอื่นๆได้มากขึ้นแบบนี้ก็ได้เก่งมากเลยลูก มีอีกไหมมีอีกไหม นี่ไงแผงโซลาร์เซลล์การนำไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์นะคะใช้เวลาไฟดับหรือไม่มีไฟใช้โอ้อันนี้สำคัญมากเลยเนาะอย่างเช่นเกี่ยวกับการแพทย์อย่างนี้ก็อาจจะ ถ้าแบบไฟดับอย่างเงี้ยโรงพยาบาลก็ต้องมีแบบ นะคะก็คือ โอเคนะคะสำหรับ ที่ครูสอนไปเมื่อกี้นะนักเรียนคิดว่านักเรียนได้ความรู้อะไร ไหนลองพูดมาซิได้ความรู้อะไรบ้าง
การนำกล้องแสงอาทิตย์มาไฟฟ้าใช้ในบ้าน
เก่งมากเลยได้อะไรอีกคนอื่น
นำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้
นำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นเอง ครูขอถามนิดนึงได้ไหมใช้อะไรบ้างในชีวิตประจำวันที่ครูสอนไปเมื่อกี้ นิดเดียว GPS อะไรอีกเราสามารถโหลดแอปสั่ง Food Panda มาได้ไหม ได้ใช่ไหม
ได้
เก่งมากเลยนะคะ ที่ครูสอนไปเมื่อกี้นะคะก็จะเป็นแค่ยกตัวอย่างนะคะเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่นำมาแก้ปัญ หา
สำหรับวันนี้ดิฉันก็ได้ทำการเรียนการสอนเสร็จสิ้นแล้ว ขอบคุณทุกการรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ